คนวันพุธเนาะ คนวันพุธ ดาวพระเสาร์ย้ายเนี่ย จะมีผลกระทบอะไรกับคนวันพุธเนาะ พระเสาร์ย้ายเดือนพฤษภาคมเนี่ย คนวันพุธคนวันพุธ อ๋อคนวันพุธ วันพุธธาตุน้ำพระเสาร์ธาตุไฟ ก็ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกันเนาะ ทีนี้ คือ ช่วงนี้คือทำให้เรานี่ขยัน ขยันขันแข็งทำงานทำการ ตื่นเช้าไปทำงานทุกวันตั้งใจทำงานหาเงินเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบ นี่ก็มีความเสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลายในการทำงานหรือถ้าท่านใดช่วงนี้ มีคดีความ ขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยก็ให้รอไปก่อนเพราะว่าจะมีโชคลาภ ที่ตามมาอยู่เพราะว่าจะเป็นไพ่ที่ดีอยู่ จะมีเรื่องที่ดีตามมา อันนี้คือโชคลาภคือ11ราชาโชคคือผู้ใหญ่ แนะนำสิ่งดีๆให้คอยให้ความช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องการเงินการงานอะไรต่างๆโอเคพระเสาร์เข้า คนวัน พุธเนาะ ก็มีแต่เรื่องดีๆนะโอเคค่ะ